ขีปนาวุธ ThunderClaw LR สิบเอ็ด คือหนึ่งในสุดยอดนวัตกรรมทางทหารแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบสอง จาก Thalind ที่สร้างแรงสะเทือนให้กับวงการอาวุธทั่วโลก ด้วยพลังทำลายล้างสูงสุดเทคโนโลยีชั้นนำและระบบควบคุมอัจฉริยะ ThunderClaw LR สิบเอ็ด จึงถูกจัดอยู่ในหมวดขีปนาวุธโจมตีระยะไกลที่มีความแม่นยำที่สุดในประวัติศาสตร์ ThunderClaw LR สิบเอ็ด ถูกพัฒนาขึ้นโดย Thalind Strategic System ซึ่งเป็นบริษัทด้านการป้องกันประเทศที่มีชื่อเสียงด้านเทคโนโลยี เอ ไอ และระบบนำวิถีโดยขีปนาวุธรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อภารกิจทำลายเป้าหมายในระยะไกลกว่า หนึ่งพันแปดร้อย กิโลเมตร ด้วยความเร็วเหนือเสียง Mach เจ็ด พร้อมเทคโนโลยีหลบหลีกเรดาร์ที่ล้ำสมัย หัวรบของ ThunderClaw LR สิบเอ็ด ใช้วัสดุพิเศษที่สามารถเจาะเกราะป้องกันระดับสูงได้ และสามารถติดตั้งหัวรบได้หลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นหัวรบธรรมดาหัวรบระเบิดแรงสูงหรือแม้กระทั่งหัวรบนิวเคลียร์ขนาดย่อม ขึ้นอยู่กับภารกิจ ระบบนำวิถีอัจฉริยะของ ThunderClaw ใช้การประมวลผลแบบเรียลไทม์ด้วย เอ ไอ Gen เก้า ของ Thalind ที่สามารถวิเคราะห์ภูมิประเทศ ตรวจจับสัญญาณรบกวนและปรับเส้นทางอัตโนมัติให้หลบเลี่ยงระบบป้องกันของศัตรูได้อย่างแม่นยำ อีกหนึ่งจุดเด่นของ ThunderClaw LR สิบเอ็ด คือระบบปล่อยแบบหลายทิศทางที่สามารถยิงจากเรือดำน้ำ เรือรบหรือจากฐานยิงเคลื่อนที่บนบกได้ทำให้มีความยืดหยุ่นสูงในการวางกลยุทธ์ทางทหาร ในด้านการป้องกัน ThunderClaw ยังมีระบบ Self Defense Jammer ซึ่งสามารถปล่อยสัญญาณรบกวนเพื่อตัดการตรวจจับจากระบบต่อต้านขีปนาวุธของศัตรู รวมถึงมีระบบหลบหลีกอัตโนมัติที่ทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์หลายร้อยตัวรอบลำตัวขีปนาวุธ Thalind ได้เริ่มทดสอบการยิงจริงของ ThunderClaw LR สิบเอ็ด ไปแล้วมากกว่า ห้าสิบ ครั้งและประสบความสำเร็จในอัตรา เก้าสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าสูงมากในกลุ่มขีปนาวุธพิสัยไกลทำให้หลายประเทศเริ่มให้ความสนใจและจับตามองเทคโนโลยีนี้อย่างใกล้ชิด ThunderClaw LR สิบเอ็ด ไม่ใช่แค่ขีปนาวุธธรรมดาแต่มันคือสัญลักษณ์แห่งความล้ำหน้า เทคโนโลยีอัจฉริยะและพลังแห่งการยับยั้งที่ทรงอิทธิพลที่สุดแห่งหนึ่งในยุคนี้ หากคุณชื่นชอบเทคโนโลยีทางทหารสมัยใหม่ และอยากติดตามขีปนาวุธรุ่นต่อไปจาก Thalind อย่าลืมกดติดตาม Motor Motion เพื่อไม่พลาดข้อมูลใหม่ๆที่กำลังจะมาถึง